จ้า วันนี้มาทดสอบ ไถตอฟางนะคะ เป็นหัวหมู ช่างเนสดัดแปลงเอง วันนี้เป็นระบบธรรมดานะคะ ระบบคันโยกไม่ได้ใช้ไฮดรอลิกค่ะ แรงกดนี้ใช้น้ำหนักเครื่องเลยนะคะ น้ำหนักตัวโครงรถเลย ไม่ได้ตัวไม่ได้มีอะไรถ่วงนะคะนี่ ตัวคันโยกนี่ก็ใช้งานง่ายๆเลยค่ะแค่จับดันมาข้างหลังไม่ต้องควบคุมอะไรเลย แค่เราตั้งศูนย์ให้ตรงก็นั่งขับไปเฉยๆได้เลยค่ะ ไม่ต้อง control เยอะค่ะ มันเหนื่อย <laughs> ขับง่ายๆ ใช้งานง่ายๆ ดูแลรักษาง่าย แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะคะ นานๆได้รีวิวทีค่ะ วันนี้ไถตอฟางค่ะ หัวหมูช่างเนต ระบบคันโยก ระบบแมนนวลค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ กินเยอะไปหน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ทดสอบระบบไถระบบธรรมดานะคะ ระบบคันโยก ช่างเนสทำเอง วันนี้ทดสอบหัวหมู ดัดแปลงโดยช่างเนสค่ะ วันนี้ไถตอฟางค่ะ ไม่ได้มาไถให้ดูนานแล้ว ช่วงนี้งานยุ่งหน่อยค่ะ เร่งเคลียร์งานนิดนึง ระบบคันโยกไม่ต้องมีตัวถ่วงนะคะ แค่จับคันโยกดันมาด้านหลัง แล้วก็ control รถดีๆไถได้เลยค่ะ ไม่ต้องโยกบ่อย มันเหนื่อยค่ะ <laughs> ค่ะ ตัวกดนี่ก็ใช้น้ำหนักตัวรถกดได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีตัวถ่วงค่ะ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวไถกบตอฟางนะคะ อันนี้เป็นระบบ คันโยกค่ะ ระบบ แมนนวล น่ะนี่ก็คือเก็บผานเท้าเหยียบลงไปล็อกหนึ่งล็อกได้เลย พอจะไถเราก็จับดัน ปั๊บ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่เรา จับพวงมาลัยให้แน่นแล้วก็ไปเลย control ไม่ต้องไปจับบ่อยค่ะมันเหนื่อย ไถไปเลย <laughs> อ่านี่ก็หัวหมูช่างเนสดัดแปลงเองนะคะ ตัวนี้ระบบธรรมดาค่ะ ไม่ได้ใช้ไฮดรอลิก ราคาย่อมเยาจับต้องได้ค่ะ อ่า ถ้าเกิดติดหน่อยก็ขยับคันโยกนิดนึง อ่าไถต่อได้เลย โอเค สวัสดีค่ะ จ้า วันนี้ทดสอบระบบ ไถด้วยจ้า ระบบ คันโยกค่ะ ระบบแมนนวล ไถเข้าเหมือนกันค่ะ ใช้น้ำหนักตัวรถนะคะ เป็นตัวกด ไม่ต้อง control เลยนะคะ ไม่ต้อง มี อะไรมาถ่วง <laughs> ก็ไถได้ค่ะ ตัวคันโยกเราจับดันมาข้างหลังแล้วก็ไถได้เลยค่ะ ไม่ต้องโยกบ่อยค่ะ มันเหนื่อย <laughs> นั่งไถอย่างเดียวพอค่ะ แค่เราตั้งศูนย์ได้รถก็ไถได้ตรงอย่างนี้ค่ะ วันนี้ไถตอฟางค่ะ
ระบบยกหางเป็นเฮ็ดจังไดก็ เอฟ ซีถามมานี่ฮะอันนี้ยังนี่ยังนี่
ไอ้ อ๋อนี่เป็นเป็นกันมือยกครับระบบแมนนวลนะครับเด้อ
ยก เออเออ
เป็นดินเป็นด้ามมัน
ไอ้ดาม
อันนี้เป็นโชค
โชคนี่คือหยังนี่
เป็นให้เป็นเป็นยืดหยุ่นได้ครับตัวบ่ได้ control หางอ่ะเวลาเราปรับหาง
เฮ็ดจังได อ๋อเฮ็ด เฮ็ดบ่ให้ไอ้อิหยังก็หางนี่
นี่มันตายตัวครับบ่ให้มันหางล็อกตายตัวคือมันดิ้นได้ปรับ
ให้มันดิ้นได้
ปรับระดับเองครับผมอัตโนมัติว่าถ้าเราตั้งมันได้ก็ไถได้แต่เบิดให้นะครับ
ดิ้นได้หน่อย อ๋อ เออยกยกยกลองเบิ่งดูมีจักมีจักหม่อง
อ่าวิธีเอาลงครับลงก็คือเอาเอาเดี๋ยวผมสมมุติว่าให้ผมนั่งรถเนาะ
อืม
เดี๋ยวลงคือเขาเหยียบด้ามโยกไว้ก่อนครับแล้วก็ปลดปลดปลดตัวล็อกนี่ออกมาตั้งหน้านะครับคือ
เหยียบด้าม อืม
ล็อกค้างไว้แล้วก็เอาลงพอลงหางมันถึงพื้นแล้วด้ามมันจะอยู่ซ้ำนี่
อืม
แล้วไถเราก็ต้องดึงกลับขึ้นครับให้มันล็อกอัตโนมัติเพราะมันล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวเบิ่งตัวนี้ขึ้นเด้อ
ครับ
ลงไหมเด้อเออมันเป็นไง
เลี้ยวขึ้นนะครับเนาะ
เออ
เหยียบตีนเหยียบครับบัดนี้ลองล็อกครับ
เหยียบ อ่าเหยียบลงแล้ว
เหยียบแล้วบัดนี้ลงเขาตีนเหยียบไว้ก็ครับ
มัน
ว่างค้างไว้ซื่อก็ได้ครับ
อ่า
แล้วก็ตัวล็อกออก ตัวล็อกมันออกครับ
ตัวเรามันออก
เปิดขึ้นปุ๊บปล่อยออกเขาก็ดึงกลับขึ้นครับเพราะนั้นแล้วตีนมันเข่งขึ้น
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
มันล็อกอัตโนมัติครับไม่ต้องไปจับมันยาก
ล็อกไว้ อ่า
ครับมันสิล็อกโดนว่าหางก็ยกบ่ขึ้น ถ้าเราล็อกแล้วมันยกบ่ขึ้นมันสิเนียนไว้ครับ เนียนไว้ ดึงขึ้นนอกจากเขาสิเปิดขั้นล็อกมันขึ้นยกไปข้างหน้าครับ แล้วหางมันยกขึ้นครับบน
เออ
หางยกขึ้นได้
อ๋อ
แล้วก็อยู่อัตโนมัติ
มันลงไปล็อกกันพอดี
นี่ครับ
โอ้เดี๋ยว เอฟ ซี ถามมา อืมก็เลยอธิบายให้ฟัง
ครับ
เอาเบิ่งคักๆว่านี่
สามสิบแปดนิ้วใบเดียวครับใบหน้าไว้แต่เปิดเฟี้ยง ใบหลังไว้แต่ไถครับ
ไปหน้าเปิดเพียงไปหลังไปไถ
ใบหน้าบ่ต้องจำเป็นต้องไถเขาครับไว้แต่เปิดเฟี้ยงซื่อๆแล้วก็ใส่สองใบเตรียมเลยหนักรถครับรถยาก
เออ <laughs> แต่กระบวนว่า ดินนี่สิไถได้ตลอดเวลา แต่ดินแข็งก็
ที่มองแข็งมองสูงมืด
ตามสภาพละติ
ครับ
ดินแข็งก็ไถยาก ดินอ่อนก็ไถง่าย อืม
นั่นรถเก่าแรงเครื่องครับ ระบบธรรมดาบ่ได้ใส่ไฮดรอลิก
อืม
บ่ต้องใส่เบรกพ่วงหางครับ
อืม วันนี้ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดมาแล้วมันสิคือกันทุกคัน
เนี่ย
มันเลยบอกความยาวความลึกบ่ได้ว่าความยาวบ่ได้ว่าสิต้องเท่านั้นเท่านี้เบิ่งเราไปไปไปแก้ไขเอา
บ่ได้ เนี่ย ครับ ไปแก้ไขเอาครับ
อ่าแก้ไขเอา
นิดๆหน่อยๆแต่งเอาผู้ใดไถนาเป็นแฮ่งสิง่ายครับ
อืม อ่าไปหาเป็นก็ปรับแต่งเอาโอเคโอเค
อันนี้ขอบหลังสิบห้านิ้ว
อืม
มันละเอียดน้อยๆครับคันได้สิบหกนิ้ว สิใหญ่ขึ้นก็คือสิใช้ดีกว่านี้จักหน่อยครับ
อืม
รถจะไม่แรงชุดหลาย
อ่าโอเคบัดนี้เป็นหายสงสัยแล้วเนาะบัดนี้
ครับ อ่าระบบคานหน้า เพิ่มเติมครับ คานหน้านี่คันอยากให้เลี้ยวเบาเด้อครับเด้อจะเฮ็ดพยายามเฮ็ดกว้างครับพอยิ่งกว้างเท่าใดแรงกดลงน้ำหนักลงจุดกลางเนี่ยมันยังหลาย
อืม
พอมันหลายปุ๊บมันก็เฮ็ดให้พวกการเลี้ยวมันฝืดครับ
อืม
ผมก็เลยจำเป็นว่าบ่สวยก็สร้างค่อยเอาเอาคานมาแคบก็พอคือเอาล้อหน้านี่หันออกข้างนอก <laughs> มันเลยสิได้คานนี่แคบลงครับ
อืม เพื่อว่าเพื่อ
เพื่อให้แรงกดเนี่ยตัวกลางมันจองหน่อยลง
อ่าอ่า
ครับเกียนตัวนี้ก็รับหนักหน่อยลงครับ
อ่าบ่ให้
รถเลี้ยว
เฮ็ดให้มันคุณภาพอยู่ได้โดนกว่าเก่าอีก
แม่นครับ แม่นครับแต่ก็มีหัวจระบีให้เบิดแล้วครับอัดตลอดอัดซุมื้อยังดีนะครับเด้อ
อ่า อ่า อ่าอ่าโอเคเอาแค่นั้นแหละ
ครับ
ครับขอบคุณครับ